ครับกราบนมัสการ
เจริญพร
เจ้าอ่าเจ้าอาวาสวัดหนองคูครับ พระอาจารย์บุญหนุนสิริพุทโต อันนี้ให้เกียรติทางเพจสบายสบาย Channel ได้มา
สบายสบาย Channel
ได้มาสัมภาษณ์แล้วก็ถ่ายบรรยากาศ แล้วก็นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสแนะนำกิจกรรม บุญกฐิน อ่าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
ว่า เป็นยังไงบ้างครับ จะมีจุดไหนที่อ่า FC แฟนคลับจะมาถ่ายรูปหรือมาเที่ยวมามีอะไรกิจกรรมอะไรตรงไหน
โอ้
ในวันพรุ่งนี้ครับ
อ๋อจุดเช็คอินอะไรเงี้ย
อาจจะชิงเงินใช่ของวัดเป็น
โอเค อันเนี้ย standee อย่างเงี้ยครึ่งตัวทำครึ่งตัวเพื่อว่า เวลานั่ง เวลาอันนี้สำหรับนั่งถ่าย ถ่ายก็ถ่ายแบบไม่ต้องเห็นเท้าก็ได้ให้เห็นแค่นี้ก็พอเพราะว่าเปรียบเราอะ ได้ถ่ายกับน้องเหมือนน้องนั่งอยู่กับเรา ทีนี้พอเราถ่าย มันก็จะเป็นที่ระลึกว่าเออมางานกฐิน ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ถ่ายรูปตรงจุดต่างๆที่เตรียมไว้ให้เช็คอิน ก็มีจุดนี้เสร็จแล้วอันนี้ถ่ายได้เลยส่วนจุดนี้เป็นจุดของน้องเหมือนกันแต่
อ๋อ
จะเป็นลักษณะ เอาน้องวางอย่างนี้ แล้วก็จะมีดอกไม้ตกแต่งประมาณนี้
อ๋อ
ยืนถ่าย
นี้
นี้ไม่อันนี้เตี้ยไปคืออย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้เตี้ย
ส่วน standee ตัวนี้ที่ทำตัวนี้ก็จะไปนู่นจุดเช็คอินตรงนู้น จุดยืนเอ่อ standee ที่เป็นตัวยืนเนี่ยจะมีอยู่สาม สามชิ้นงานเอาไว้ตรงนี้ เป็น backdrop ของพวก กลุ่มแม่ท็อปอำเภอ ชุมพรตำบลหัวช้าง เป็นคนออกแบบมีทีมงาน คนสวยทั้งนั้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินเหมือนกันสำหรับถ่ายรูป ยินดีต้อนรับ
ตอนนี้ไฟ นี่ไฟสวยมากถ่ายรูปได้
อืม นี่แหละ แล้วก็มีวิหารให้เข้าไปสักการะนมัสการหลวงพ่อนิมิต พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ตรงนี้เปิด
จะมีตักไข่ปลาพาโชค ตรงนี้ตักไข่ปลาพาโชคพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะมีการ
อันนี้มีโรงพยาบาลสุขภาพสุขภาพตำบลด้วย
อันนี้
มีโรงพยาบาล
โรงพยาบาลมาโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสต
อืม อืม
จะมาสาธิตจะมาทำการ ประคบกายภาพนวดประคบอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับแผนโบราณ
อืม วันที่หนึ่งนี่มีไหมครับหลวงพี่
มี
โอ้แสดงว่าใครใครจะก่อนเต้นมายืดเส้นก่อน
ใช่จะมีตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่จะมาออก
โอ้ แต่ว่าใครใคร
เจ้าหน้าที่จะมาออกบูธ
<laughs> ใครที่ออกรถ
ใช่ส่วนอันนี้ ตักไข่ปลาพาโชค
บริษัทไฟฟ้าพาโชค
อือหือ
นี่ทีเด็ดของแม่หน่อย ชอบกระมังมากเลย
เป็นโฟมไม่ได้เป็นน้ำไม่ให้เปียกเลอะเทอะเฉอะแฉะ ตัวหนังสือตัวอะไรจะได้ไม่ลอกไง
ไม่ลอก
ของรางวัลก็มีมากมาย มากก็จนมากมาก
ต่อโต๊ะสามชั้น แล้วองค์กฐินจะตั้งส่วนที่นี่ใช่ไหมครับศาลา
สวัสดีค่ะ นี่ทีมงาน เด็กแม่ท็อปของวอนพิสัยตำบลหัวช้าง เริ่มตกแต่งนี่ยกให้เขา ตรงนู้นจะเป็นฉากสำหรับไอ้นี่ไง ตั้งกองกฐินตั้งผ้ากฐินอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นเลยใช่ไหม
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นต้นเงิน สำหรับ บริวารกฐินที่คนมาทุทำบุญร่วม
อ๋อที่ว่ามาเสริมมาเสริม
หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจะนั่งประมาณนี้
อ๋อตรงนี้
นี่ปัญหาแล้ว
อ๋องานหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดมาด้วยใช่ไหมครับ
ปัญหาแล้วปัญหาแล้ว
แมง
แรง
แมลง
ปัญหา เพราะว่าตรงนี้พระ สิบรูปพระผู้ใหญ่สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ พระสงฆ์ อยู่ตรงนี้ ก็คือ นี่ปัญหาเลย
ผ้าขาวด้วย
ลมครับ คือถ้าถ้าถ้ามีลมผ่านแมลงไม่เข้ามา
มันเป็นที่ลมส่วนมาก
ครับ นอกจากไม่มี เข้า
ทีนี้ ไอ้ คือตรงนี้จะเป็นพระที่ในตำบลนิมนต์มารับทักษิณาเฉยๆเอ้ยรับไอ้นี่รับเครื่องไทยทำไทยทานรับจตุปัจจัยเป็นเจ้าคณะเอ้ยเป็นเจ้าวาดในตำบลนี้ทั้งหมด เข้า